คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองพาเพลินเหมือนเดิมนะ จะเพลินไม่เพลินเดี๋ยวไปดูกันในเกม ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของลุงด้วย เมื่อเช้าเกมลิงใครที่ยังไม่เคยเล่นหรืออยากรู้วิธีเล่นตามไปดูคลิปที่แล้วของลุงได้นะ มาเข้าเทศกาลลอยกระทงวันนี้กันหน่อย ไปกันที่ตลาดน้ำทุน 2,000 บาท มาเบาๆกันก่อนเริ่มหมุนเมือนก่อนเลย ตลาดน้ำโอ้โหเคมาดอกนี้ได้อยู่โอ้มาดีเว้ยข้างนอกรอบนี้ เหมือนเดิมนะคลิปทุกคลิปของลุงชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่าหมกมุ่นไปเล่นการพนันอีกล่ะเล่นให้สนุกพอ ดูให้สนุกก็ได้ไม่ต้องเล่นก็ได้ดูไว้ โอเค มากันต่อ ตลาดน้ำช่วงเข้าแรกๆมันแตกดีนะรู้สึกได้บ่อยหลังๆเกลือมาเยอะชิบหาย โอเคยังจ่ายอยู่ข้างนอกแบบนี้ยังได้ลุ้นกันอยู่ โอเค บ้านใครเปิด ให้มีอะไรมีงานลอยกระทงกันมั่งเล่าให้ฟังกันได้นะ สงสารเด็กสมัยนี้นะกิจการเอ้ย มีงานอะไร ช่วงนี้แบบโดนปิดหมด สมัยลุงโอ้ทั้งคืนครับขอบอก เต็มทุกห้อง โอเควายชุดนี้มาเต็มอยู่ ยังจ่ายอยู่ยังจ่ายอยู่แบบนี้ ปรับเบ็ดเพิ่มหน่อยนะถ้าเกิดมันนิ่งๆรู้สึกว่าอยู่ตัวแล้วเราขยับได้นะ เชื่อว่าทุกคนคงทำ ไม่จ่าย10ก็ไป30กันวาย30ดอกนี้มาเยอะอยู่ วายแถว2 1กับ3ไม่มีเชื่อม นี่ใครลองสังเกตบ้างใส่หูฟังดูเสียงไอ้เกมอะคนไทยพูดเลยนะไป เบ็ด100มาไม่มา ยัง ไม่จ่ายลดเบ็ดหน่อยเว้ย ไปลองซื้อกันดูว่าจะเกลือไม่เกลือข้างนอกก็จ่ายดีอยู่นะลองไปดูข้างในกันบ้าง เพลงเข้าฟีเจอร์นี่แบบอย่างมัน ข้างนอกแบบเนิบๆเรียบๆไปมาดูกันว่าเปลี่ยนแผงทองมีอะไรมั่ง ได้อยู่ ไม้หนึ่งไป โอ้โหวายมาเรียงแบบนั้นเบาๆก่อนขอเอาตัวคูณมาก่อนนะช่วงแรก ยังไม่มา นี่มะม่วงดอกนี้วายมาอยู่แถว3เต็มที่ไปคูณ18วายอยู่3กับ5 เตะมาชุดนี้เต็มเลย60 bet 10นะหงยังจ่ายโอเคอยู่ มาดอก10ลูกนี้ได้6บาท เดี๋ยว โอเคโอ้โหมาตัวเบาอ่ะตัวหนักไม่ลงมาเลยเว้ย2หมุนสุดท้าย กรอบทองก็ไม่ละลายให้ โอเค10มากรอบทองมารอแต่ไม่มีตัวเชื่อมกรอบทองมาแล้วกรอบทองหนึ่ง พอกรอบทองมาก็ไม่มีตัวเชื่อมเสียวายไปเปล่าๆหมุนสุดท้าย A มาเต็มหน้าแบบนี้โอ้โหกรอบทองมา2ช่อง มาต่อเนื่องไป66 40โอปลาหมึกชุดนี้480ปลาหมึกตกนี่แบบยิ้มนะถ้ามาช่วงตัวคูณเยอะด้วยแบบนี้ ยังช่วยชีวิตไว้ได้โอ้โห 1,589 บาทกำไรรวมชุดนี้ ถือว่าเอาทุนกลับมาก่อนจังหวะนี้ ใช้ได้ใช้ได้ปลาหมึกไม้สุดท้ายเมื่อกี้กินอิ่มกันเลย โอเค ขอหมุนออโต้ไปก่อนแล้วกันสัก30หมุนดูอัตราการจ่ายเหมือนเดิม ยังไงถ้าสนใจจะไปพูดคุยกันส่วนตัวหรือว่าไปดูในกลุ่มเขาทำอะไรกันบ้างใครให้อะไร ตามไปดูได้ในกลุ่มนะลุงจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แรกเหมือนเดิม ในกลุ่มมีช่วงเวลาดีๆ Lucky Time ซึ่งลุงบอกคลิปที่แล้วแล้วใช่ไหมว่า ไอ้เกมใหม่บางเกมอ่ะจ่ายยาก แต่ถ้าอยู่ในช่วงเวลา Lucky Time อ่ะลุงแนะนำนะลองตามเข้าไปดู มากันบ่อยโอ้ข้างนอกจ่ายดีจังไว้ตอนนี้ มะนาวมา3แถวแบบนี้ วายมาต่อเนื่อง โอ้โหคูณรัวๆเลยนี่ถ้าข้างในคูณกระจายนะถ้าคอมโบติดกันแบบนี้ ยังจ่ายอยู่ ยาวไป นี่13แถว โอเคครบแล้วซื้อไป30ปรับเบ็ดหน่อยแล้วกัน ไปหมุนออโต้กันอีก ไปดูว่ามันจะจ่ายช่วงเบ็ดไหนกันนะเดี๋ยวถ้าโอเคแล้วก็จะไปบู๊กันข้างในอีก ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ฟรีกันข้างนอกนี่แหละใครจะไปรู้จริงไหม มาพูดถึงฟรี scatter ก็มาให้เสียวกันละมาไม่มา มะนาวมาทำบ้าอะไรมันวะ โอเคของฟรีใครก็ชอบจริงเปล่า แบบนี้สวยลูกมาลุ้นกัน12หมุนฟรีนะครับ เปลี่ยนกรอบทองกันก่อน มาขอเบาๆขอค่าลอยกระทงคืนนี้10มา ช่วงนี้ไม่สนใจสนใจตัวคูณก่อนช่วงแรก ต่อเนื่องลูก ไม่อ่ะ เฮ้ยอย่างเงียบดิวะ เฮ้ย ไอ้ยาเหมือนจะได้กินโอเคมาแล้วตัวคูณเพิ่ม Y โอ้โหสวยแบบนี้ยาวไป144 30ตัวคูณเพิ่มมาแบบรวดเดียวคูณ5ตอนนี้ขอสักคูณ10ก่อนไปเรื่อยๆอีก5หมุนสุดท้ายคิวมาไปคูณขยับต่อผักกาดผักคะน้าอะไรมาเหอะโอ้โห Y ลง2กับ3 934 Y เต็มหน้านี่840บาท มาต่อเนื่องผักอีก162บาทโอ้โหดอกนี้เต็มเต็มไปเลย เสียดายไม่เห็นปลาหมึกนะเนี่ยถ้าปลาหมึกมาจากขนาดไหนวะ มาแล้วค่าลอยกระทงของลุง 2,000 กำไรมาอยู่ 2,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้ อีก5หมุนกับคูณ10นะตอนนี้น่าจะได้ลุ้นเยอะอีกไปกันต่อ อย่าเงียบ ไม่เอาดิ ปลาหมึกไม่มาเว้ย โอเคกล้วยไม้ตกมาโอ้โหชอวายอยู่3กับ4ไม่ขยับไปอยู่2สักตัวหนึ่งเมื่อกี้โอเค10มาเต็มหน้านี้วายมาอยู่ช่อง3ปลาหมึกมารอ1กับ3โอ้แบบนี้กินปลาหมึกไปแล้ว 2,515 บาท โอ้โหปลาหมึกมาจังหวะถูกที่ถูกเวลาคูณ13แบบนี้ ขยับไปแล้วกำไรเรามา 5,000 กว่าบาท เขาเรียกว่ามาถูกที่ถูกเวลาในเวลาที่ต้องการ ได้อยู่แบบนี้วายโอ้หมดแล้วกูก็ลุ้นสักไม่ทันดูเลยเว้ย โอเคชุดนี้ได้อยู่แต่เดี๋ยวยังไงดูขอดู ผลประกอบการรวมก่อน200กว่าบาทเป็นเศษเหลือ23หมุน ข้างนอกเริ่มจะนิ่งเอาแบบนี้เดี๋ยวดูถ้านิ่งอีกสักพักเดี๋ยวลุงน่าจะหยุดออโต้นะ หยุดดีกว่า แล้วก็โอเคเหมือนเดิมยังไม่ฝากกันก่อนขอปัดเศษทิ้งนะแล้วก็คลิปนี้ลุงน่าจะพอแค่นี้ขอเป็น 7,000 ถ้วนๆนะ เอาเศษออกไปก่อน30ออกไปซะ นั่นยังจ่ายให้กูอีกกูจะเอาออก วายมาต่อโอ้โหวายมาลงช่อง2วันนี้ไปกันยาวอีก ไม่จบเว้ย <laughs> จะเอาเศษออกได้ไหมโอ้90 บาท มากันยาวๆโอ้โห66 บาท มากันยาวๆอย่าเอาออกมันซะ24 บาทนั่น27 บาทประชดกูไหมวะเนี่ย นั่นไม่อยากให้ออกหมดอย่างโอเคได้เพิ่มมาอีก200กว่าบาท ไม่ขอเอาออกก่อน ปรับไปที่เบ็ด100เลยแล้วกันไปออกให้เหลือกลมๆนะลูก71 บาทคงไม่มีพลิกโผแล้วออก50 40ไปก่อน50ดีกว่าโอเค ขยับไปเรื่อยๆนี่ออกไปเรื่อยๆ ขอ 7,000 กลมๆนะเวลาเอาออกได้แจ้งแอดมินเขาถูก ไปต่อ10 บาทน่าจะไม่พลิกโผแล้ว3 บาท นะ จะให้กูออกไหมนี่มะนาวมาอีก36 บาท ปรับไป30เลยแล้วกัน ปึ๊บโอ้โหวายมา2 3 4จะได้ออกไหมเนี่ย ไป50ได้ไหม โอเคน่าจะจบนะมาอีกนิดอีก30บาทอีก เอาจะให้ก็ให้ ปรับดูอีกครั้งหนึ่งไปไหม โอเคออกแล้วคลิปนี้น่าจะพอแค่นี้นะขอเป็นกลมๆ 7,000 บาทกำไร 5,000 บาทค่าลอยกระทงยังไงถ้าสนใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงด้วยเดี๋ยวเย็นๆน่าจะมาอีก ยังแค้นเกมเมื่อเช้าอยู่โอเคนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ